สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้วิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ความสำคัญของครอบครัวนะคะ ครอบครัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก เราเกิดและเจริญเติบโตในครอบครัวที่มีพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นผู้เลี้ยงดูนะคะ ชีวิตส่วนใหญ่ของเราจึงอยู่กับครอบครัวนะคะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกครอบครัวที่ดีนะคะ ของปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็คือให้คำปรึกษาแนะนำทุกๆคนในครอบครัวนะคะ ช่วยพ่อแม่อบรมเลี้ยงดูเด็กนะคะ การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุตรนะคะ ดูแลให้ความอบอุ่น วางแผนการใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ สนับสนุนบุตรในทุกๆเรื่องนะคะ ด้านความถนัดรับผิดชอบต่อ สมาชิกในครอบครัวนะคะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ลูกนะคะ ลูกก็คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านตั้งใจเรียนนะคะ มีความกตัญญูนะคะ หรือกับญาติพี่น้องของตัวเองนะคะ ญาติผู้ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนดูที่ใบงานนะคะ ใบงานเรื่องการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ให้เรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนบอกวิธีปฏิบัติตนเพื่อเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ อันแรกก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ให้เรียนนำคำที่ครูสอนนะคะ มาเติมนะคะ ต่อไปอันที่สองคือลูกนะคะ ให้นำคำที่ครูสอนมาเติมลงไปในช่องว่างนะคะ ต่อไปที่สามปู่ย่าตายายและญาติผู้ใหญ่นะคะ ให้เรียนนำคำนั้นมาเติมนะคะ ต่อไปความสำคัญของครอบครัวนะคะ ให้เรียนเอาความหมายความสำคัญของครอบครัวที่ครูสอนไปลงมาเติมในช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณครูก็สอนเรื่องการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ และอธิบายใบงานการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้เรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ เราเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ